สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันกับเขาคือเดิมครับพี่น้องครับ เดินทางมาที่บ้านช่างจรวดมาพบกับคุณป้าแม่สถาพรอาจารย์
สาธุสวัสดีค่ะแม่สถาพรค่ะ
นะครับ ครับคุณแม่สถาพรเนาะ เพื่อมา ตามแนวทางในการเสี่ยงโชควันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณแม่สถาพรมีแนวทางอย่างไรเนี่ยครับผม
จ้ะก็มีจ้ะเมื่อเช้าก็จัดบ้านที่บ้าน
เออครับ
ก็ขอยายมีกับเทวดาน้อยจ้ะ
โอ้
ก็ได้ตัวนี้จ้ะ
เนี่ย อย่าเพิ่งสิยาย ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้
เออที่ไปที่มาตัวเลข
อธิบายก่อนที่ได้มายังไง
เออได้มายังไงไปยังไง
เมื่อ เมื่อคืนก็ฝันเนาะตื่นเช้ามาก็วันพระเนาะ
ครับ
จ้ะก็ฝันว่าเห็นคนแก่นั่งห้าคน
อืม
จ้ะก็มีมีแก่ก็เก้าเนาะ
ครับ
ห้าก็ห้าพอไปจุดธูปก็มีเก้ามีห้า
อืม
จ้ะ
จุดธูปก็ได้เก้าได้ห้า
จ้ะก็มีเลขเก้าเลขห้า
ฝันก็เห็นคนแก่
จ้ะฝันฝันเห็นคนแก่ก็นั่งคุยกัน
คนแก่เนี่ยฝันเห็นคนแก่ ก็ตีไปเป็นเก้าใช่ไหม
จ้ะแก่ก็ตีเป็นเก้า
ตีเป็นเก้าเนาะ
ฝันวันไหนครับคุณแม่ครับ
ฝันฝันเมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
จ้ะ พอเช้ามาก็วันพระวันนี้
โอ้คุณแม่คุณแม่สถาพรส่วนมากจะชอบฝันวันพระ
ฝันก่อนวันพระ
โอ้ครับ
แล้วเลขเทวดาหน่อยนะคะได้มาจากไหนคะ
เลขเทวดาน้อยก็จุดธูป
อืม
จ้ะจุดธูปได้
จุดธูปเหมือนทุกครั้งนะคะเนาะ
ทุกครั้งจ้ะ
สวยเนาะ
วันพระแม่ก็จะจัด น้ำแดงจัดอะไร
อืม บูชาท่านเนาะ
เลี้ยงเนาะค่ะเนาะเลี้ยงเทวดาหน่อยอยู่บ้านนะคะเนาะ
จ้ะเลี้ยงอยู่บ้านจ้ะ
อืม
เทวดาน้อยกับยายมี
ครับ
เทวดาน้อยกับยายมีอยู่บ้านเนาะ
พอเมื่อคืนก็ฝันตื่นเช้าก็วันพระก็ไปวัด
มาดูตัวเลขด้วยกัน
จะกลับมาก็จัดเลี้ยงแล้วก็จุดธูปก็ได้เลขตัวนี้จ้ะ
ก็แม่นเนาะ
โอ้ธูป
น้องคนตีเก้าสองนี่ตีสองหกอ่ะ
ธูปได้สามเจ็ดเก้าใช่ไหมคุณแม่
จ้ะยายมีได้สามเจ็ดเก้า
อ๋อตัวนี้เลขธูปนะคุณแม่เนาะ
เลขธูปจ้ะ
อ๋อเลขธูป
เลขธูปเทวดาน้อยนะคะเนาะ ยายมีกับเลขธูปค่ะ
จ้ะยายมีก็เลขธูป
แล้วตรงกันกับเลขฝันเนาะค่ะเนาะ
ตรงกันกับเลขฝันฝันเห็น
ไม่ผม ผมต้องซื้อกับผู้หญิงอย่างนี้จริง
นั่งอยู่ห้าคน
โอ้
ให้เมียมาให้ไม่ไม่ผมซื้อกับ
คุณแม่ชอบตัวไหนมากที่สุด ชอบเป็นพิเศษเลย
ชอบ ตัวนี้ค่ะ
เจ็ดเก้า
จ้ะ
อืม
ก็ เลขเทวดาน้อยเขามักจะเลขหน้าเลขท้ายสามตัว
โอ้
จ้ะ
ส่วนมากจะเข้าใช่ไหมครับ
จ้ะส่วนมากเขาจะเข้า
เข้าเลขเลขหน้าเลขท้ายของลอตเตอรี่เนาะ
ก็ก็
ของเทวดาน้อย
จับใบก็ได้จ้ะ เลขหน้าใบเลขท้ายใบอย่างนี้นะคะ
อืม
เผื่อมา
คือว่าเลขหน้าเลขท้ายเนาะค่ะส่วนมากที่เขาเอ่อของเทวดาหน่อยเนาะค่ะเนาะ
จ้ะจ้ะ
ของยายมีก็ส่วนมากก็สิเขาสองตัวล่าง
จ้ะจ้ะ
แปดหมื่น
สองตัวล่าง
ของยายมีนี่ยายมีคือ
สามเก้าก็ได้
ยายมีที่อยู่หลักกิโลมันบ่ยาย
จ้านั่นแหละยายมีที่อยู่หลักกิโลนั่นแหละจ้ะ
อืม
แต่ท่านเป็นคนเขมรจ้ะ
ไปตัดต่อลงได้
ไปอยู่ด้วย
โอ้
ตัดตรงตามคลิปไปได้เลยนะ
ถ้าคุณแม่ฝันแบบนี้นี่โอกาสเข้านี่สูงนะ
จ้ะก็คิดว่านะ
อืม
คิดว่ามีมีติดอยู่จ้ะ
ตามที่ฝันมาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ ที่สังเกต
คือว่างวดนี้นี่ยายว่าฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ฝันดีค่ะ
ฝันดีงวดที่แล้วนี่ยายฝันบ่ค่ะ
งวดที่แล้วก็ฝันจ้ะ
อืมงวดที่แล้วฝันว่าจังใดเนาะค่ะ
ลืมแล้วค่ะ
ลืมแล้ว
ลืมแล้วงวดที่แล้วฝันกันเนาะค่ะเนาะ
หกสิบหกแล้วค่ะคนฝันอ่ะ
คนฝันนะหกสิบหกอายุหกสิบหกเนาะค่ะเนาะ
หกสิบหกแล้วค่ะ ลืมหน้าลืมหลังแล้ว
นี่เด้อค่ะเลขยายเนาะค่ะเนาะเลขยายมีกับเลขเทวดาหน่อยเนาะค่ะเนาะส่วนหลายสีเขาทั้งลอตเตอรี่เลขหน้าเลขหลังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ของป่าสถาพรเนาะค่ะเนาะส่วนมากจะเข้าลอตเตอรี่เด้อค่ะ ซื้อหาลอตเตอรี่ไว้ด้วยค่ะเด้อเลขท้ายสามตัวหน้าสามตัวหลังเนาะค่ะเนาะ
จ้ะจับไว้เลย
รอยชัดมีโรงทาน
ห้าศูนย์เนี่ยสวยเลย
สามตัวหน้าสาม
ส่วนมากจะออกบ่อย
ก็
จ้ะ
ค่ะ
ตอนแรกว่าจะเอารถแห่เนาะแต่นี่อบตว่า
เลขเทวดาน้อย
นี่ไอ้นี่อร่อยมากค่ะ
อ่าแล้วก็เบอร์โทรยายเด้อค่ะนะค่ะ
ก็ไปที่ก็บอก
มีอะไรก็โทรหายายได้นะ
ค่ะ
อืม
จ้าเบอร์โทรจ้ะไม่สบายอกไม่สบายใจก็โทรมาได้จ้ะ
หรือหรืออยากถามเรื่องเลขเนาะ
จ้า
แนวทางเขาก็โทรมาถามได้
จ้าได้จ้ะ
อืมปรึกษา
โทรได้ทุกเวลา
อืม
ไปไปไปก็
ไม่ขนาดบอลนะ
คือเลขชอบของยายตัวไหนเนาะค่ะ
อะไรนะ
ชอบจริงๆชอบแบบ
เดี๋ยวเอาไปให้ลูก
ก็อันนี้แหละจ้ะสามเจ็ด
อืมใช่ใช่
จ้ะหรือว่าสามเก้า
ใช่
สามเจ็ดสามเก้า
จ้ะ
ก็สามเจ็ดสามเก้าเนาะ
ก็เจ็ดเก้าออกแล้วน่ะ
เจ็ดเก้าไปแล้ว
จ้ะ
ยายสอบสามเจ็ดนะคะสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ
จ้า
จะส่งมา
ตัดเอาเด้อค่ะ
ตัดเอาจ้ะ
ตัดหน้าตัดหลังเด้อค่ะ บนล่างพร้อมเด้อค่ะเด้อ
จะส่ง
ลืมไปมีแท็กอยู่ในรถดีไม่ระเบิด
เอ่อป้าสถาพรพูดถึงเรื่องความฝันที่ฝันว่ายังไงนะอีกรอบ
เดินไปแล้วไปเห็นคนแก่เขานั่งคุยกันห้าคน
โอ้ เดินไปแล้วก็ไปเจอคนแก่นั่งคุยกัน
นั่งคุยกันจ้ะ
อืมห้าคนเลยแปลว่า
กันห้า
อืม
ก็เลยตีเป็น
เป็นเก้า
เก้าห้า
เก้าห้า
จ้า
โอ้
พอดีเทวดาน้อยก็ได้ห้าห้า
นี่นะ
ก็เลยเอาเก้าตรงนี้ลงมาห้า
อืม
โอ้เออ
จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาเริ่มรู้จักแล้วเป็นคนมี
หรือจะหรือจะห้าศูนย์เก้าก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
จ้ะศูนย์ห้าเก้าก็ได้
เลขถูกของอ่าป้าสถาพรนะคะเนาะเด้อค่ะอ่า เอฟ ซี ชอบก็จัดตามเด้อค่ะ
คนดูสองหมื่น
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทาง
อืม อืม
มื้อนี้ก็ไม่คลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเฮา
ให้ ค่ะ
เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเนาะ พี่น้องเฮาผมเองบ้าวสกันขอบคุณ ป้าสถาพรที่ให้แนวทางครับผม
ครับขอบคุณป้าสถาพร
ค่ะอ่าอยากให้ป้าสถาพร
ที่มา ให้แนวทางในการเสี่ยงโชควันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย
สองไว้เก้าสองแต่ไม่รู้กี่สอง
พรเอฟ
หกสิบเจ็ด
ซี นะคะ
จ้ะสาธุก็ขอ
ขอบคุณหลายๆครับ
เห็นเห็นหมดแหละ
ให้เอฟ ซีทุกท่านจงมีโชคมีลาภกับปู่องค์ดำนะคะ
จะดู ผมกดติดตามเลย
แล้วก็กับเลขของแม่สถาพรเลข
เดี๋ยวผมกดติดตามใครมีหลายคนอยู่
ยายมีเลขเทวดาน้อย ก็จับลอตเตอรี่ไว้เลขหน้าเลขท้ายจ้ะ เผื่อมาจ้ะ ขอให้ทุกท่านจงมีโชคมีลาภ ก็ขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุ
เฮงๆปังๆครับเฮงๆ
สวัสดีจ้า
ครับ
ปังๆครับเอฟ
ร่ำรวยกันทุกคน
ซี
ขอ
ครับผม
เอฟ ซี เข้ามาเห็นท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ให้รวยทุกคนค่ะ
รัวๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ